สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทย อยู่ที่ บ้าน เพชรบูรณ์ตำบลหนองศาลาเนาะ
ครับ
อำเภอ
สาม
ชะอำจังหวัดเพชรบุรี นะครับตอนนี้ผมอยู่ กับเจ้าของวัวลานซึ่งเป็นสายประกวดนะครับอ่าคือเหรียญเงินนะครับคุณ
ผมก็ได้
ชื่อโอ่งนะครับขออนุญาตเรียกโอ่งนะอ่าสวัสดีครับโอ่งครับ
ครับ ครับ
ท่าน
พี่ครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับอ่า อ่า คือคืออ่าพอดีว่าทางรายการถ่ายทำเกี่ยวกับวัวนะครับเกี่ยวกับวัวลานวัวสวยงาม ในเมืองเพชรในราชบุรีใน ประจวบอะไรพวกเนี้ย อ่าการอะไรที่ที่มีวัวลาน วัวสวยงามนะ
ครับ
เพื่อที่จะ เผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับแล้วก็ อยากอนุรักษ์วัฒนธรรมเกี่ยวกับวัวลานวัวสวยงามของของบ้านเราอะนะในโซนของจังหวัดเพชรบุรีกาญจนบุรีที่มีการประกวดกันนะ ก็เลยติดต่อเข้ามาเพื่อขอทำการถ่ายทำเกี่ยวกับวัวสวยงามเพราะว่าทราบว่าเนี่ย มีวัวสวยงามชื่อเหรียญเงินซึ่งก็เป็นวัว ประกวดนะวัวลานรุ่นใหญ่
ครับ
นะครับซึ่งก็ได้รางวัลชนะเลิศก็คือรางวัลชนะเลิศก็อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับมีหลายรางวัลด้วยกัน นะครับก็อยากจะถามเบื้องต้นเนี่ยต้องต้องคุยกันเรื่องความเป็นมาก่อน เรื่องการเล่นวัวสวยงามเรื่องการเล่น วัวลานเป็นยังไง ถามเจ้าของก่อน
มันมันบอกยากนะครับ
เอาเอาตั้งแต่เรื่องวัวลานก่อนก็ได้
ก็ ก่อนที่แรกเราก็เล่นวัวลานนั่นแหละนะแล้วก็มามาเล่นวัวเทียมเกียน
อ่า อืม
แล้วก็มีงานวัวประกวดก็ชักไปประกวดกับเขาบ้างงานสนุก
เออเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตั้งแต่เริ่มเล่นกัน
ตั้งแต่อายุ
หนุ่มๆเลยมั้ย ที่เล่นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวมีวัวตัวเองอะ
ก็ประมาณอายุยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบก็มีวัวมีวัวนี่ตอนนั้นเรามีวัวกี่ตัววัวของตัวเองที่เราซื้อมาเป็นของเราเองที่เอาไปวิ่งลาน
ตอนนั้นตอนนั้นมีอยู่เก้าตัวครับ
เป็นเป็นเป็นวัวคาน
วัวขาวัวลาน
วัวคานนอกคานใน
แล้วก็ในทีมงานอีก
ในทีมงานด้วย
ครับเจ้าของผมมาเก้าตัว
อืม เก้าตัวมีมีวัวนอกกี่ตัววัววัวคานกี่ตัว
มันก็ผูกนอกได้ทั้งทุกตัวแหละครับอ่าแต่ว่าเราก็ผัดเปลี่ยนกันไป
ทุกตัว อ๋อ อ๋อก็คือได้ได้ได้ทุกตำแหน่งเลย
ครับ
อืม
วันนี้ตัวนี้ไม่ได้ผูกนอกก็เอาไปใส่ขานก่อน
อ่าสลับกันไป
ครับ
ก็คือสามารถเล่นนอกเล่นในได้หมดเลย
ครับ
อืมเอ๊ะ
ทำนอกทำรองได้
อืมครับครับครับแล้วตอนนั้น สมัยที่เราเล่นอายุเมื่อก่อนเนี่ยเรามีวัวดังๆไหม ที่ดังๆที่
ก็ มีหลายตัวนะอย่างเขียวเชอรี่สมัยที่ผมเล่นนะตอนแรกๆเขียวเชอรี่
เอลเชอรี่ อืม ประวัติเป็นไงเขียวเชอรี่ที่ที่
เป็นป่าหลองนะก็
บาเป็นบาร้องนะ
ก็ใช้ได้แหละครับก็ว่านะตอนนั้นก็เจอกับทีมงาน ที่พี่ป๊อกปากตอกอะพ่ออสว่านะ
ครับ ครับครับ
เจอกันประจำเลยกับสายลมของเข้าชื่อสายลมหัวนอกนะ
อืม ผัดกันแพ้ผัดกันชนะหรือว่าชนะ
ครับผัดกระแพ้ขัดชนะตลอด
อ่าก็ก็เจอกันประจำกันนะ
อ่า สมัยนั้นก็เล่นหัวพวงกันนะ
ครับบัวพวงสมัยโน้นนะเนาะได้รางวัลอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ครับ ครับแล้วก็แล้วก็มามาก็มารุ่นนี้เลย
ตัวนี้คือตัว
ครับเพชร
เพชรอ่าชื่อลูกเพชรอะนะ
ลูกเพชรครับลูกเพชร
ลูกเพชร แล้วตัวนี้ เรามาจากไหนครับเราตัวนี้
ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเราจากไหนผมก็เขามาอีกทีนึง
ไปไปซื้อยังไงตัวนี้ได้มายังไง
ซื้อมาจากคนสายหนึ่งไงเขาว่าเขาครับครับเสื้อแดงสายหนึ่ง
จากสายหนึ่ง ไปซื้อที่บ้านหรือไปซื้อที่ร้านเจอที่ร้าน
ที่บ้านเลย
อ๋อไปซื้อที่บ้านแล้วเราเรา นึกยังไงถึงอยากถึงอยากได้ไอ้ตัวลูกเพชรเนี่ย
พวกเขาว่ามันเหนียวดี
เหนียวตอนนั้นเขาก็ก็เป็นบาบานอกหรือเป็นบาบารอง
พวกพวก บ้านนอกครับบ้านนอก
บานอกเล่นบารองบานอกอยู่
อ่า ครับ
แล้วเรารู้ประวัติว่าเขาชนะมายังไง
เขามีคนที่ว่าเขาเคยเห็นนะนะเขาก็โทรมาบอกว่าเอ้ยตัวนั้นพอใช้ได้ปลูกอะไรได้อะไรแบบเนี้ยเหนียวดีนะ
อืม อืม
แต่มันใช่หัวเร็วเขาว่าแบบนั้นใจมันดีเขาว่าใจมันดีแทงให้ยากันนอนมันไม่เคยนอนอะไรแบบเนี้ย
อืม คือสู้นะอ๋อ
ก็เลยไปตกลงซื้อกัน
ซื้อซื้อแพงมาสมัยสมัยก่อนนะ
ทีทีแรกเขา ห้าหมื่นครับเต็มเลย
ห้าหมื่นนะ อืม
ต่อมันจากสามหมื่นห้าสี่หมื่นสี่หมื่นห้าไม่ให้ว่า ห้าหมื่นอย่างเดียวเลย
ห้าหมื่น อืมสมัยฮะเมื่อก่อนนะเนาะ
ครับ
แล้วแล้วอยู่กับไอ้โอมนี่เขาแข่งมากี่ กี่กี่สนามอยู่พออยู่กับเรา เยอะไหม เยอะ
เป็นร้อยมั้ง
เป็นร้อยสนามเลยเหรอ
ครับ
โอ้ยงั้นก็อยู่กับ
มันเล่นกับผมมาตั้งแต่ตัวรุ่นนั้นเลยครับ
เออทั่วเออซื้อตั้งแต่มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตั้งแต่ตัวตัวกี่ขวบ
มันน่าจะอยู่ประมาณ
รุ่นรุ่นอยู่ไหม
ไม่น่าไม่น่าเกินห้าหกขวบครับ
กำลังรุ่นรุ่นอยู่อะกันละโอ
ครับรุ่นครับผมซื้อมาเข่าแค่แค่นี้เอง
้ อืมก็วิ่งเป็นสิบปีอะเป็นสิบปีก็เล่นนอก
มา เป็น เป็น
เรียนเป็นนอกใช่ไหม
ครับเป็นนอกตลอด
ไม่มีรองเลยไม่เป็น
ไม่เคยทำรองเลยครับส่วนมากจะเป็นมันปลูกนอกอย่างเดียวเลย
โอ้ ชนะกี่กี่เปอร์เซ็นต์ตั้งตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่อยู่กับเราเนี่ย
น่าจะหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ถือว่าเยอะเนาะ
ครับ
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะ
เพราะว่าขานที่ว่าตั้งจะตั้งใจว่าจะมา
จะมาล้มเนี่ย
ชวนอ่ามาชวนล้มนะ
ครับครับ
ไม่เคยเลยในวัดหนองศาลานี่ปีนั้นจัดงานเทโลพระอะไรนะพระ ก็พวก เสี่ยขอมสมอลก
ครับครับ
เขาก็โทรมาท้าติดบอกว่า ขอมพี่โอมไม่ตังค์มาหรอก เล่นสนุกสนุกตามข้างนอกเลยปะ
ครับครับ
ผมก็ว่าเออ แล้วก็นายสนามเขาก็ไม่บอกผมนะว่าให้ผมเล่นเบอร์สอง
อืม
พอถึงเบอร์ท้องที่ทำเปิดแรกเสร็จเขาบอกเอ้ยยังขับเบอร์นี้นะ
อืม
เป็นผมซ่องด้วยฮะผมก็ว่าฮะ
<laughs>
แล้วผมก็บอกมันว่าเออวันเนี้ยเรามึงหลุดอยู่ในบ้านเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยเราว่ามึงลุยได้สามรอบอย่าพุ่งเสือกออกขอให้เส้นหนึ่ง
อืม
แล้วมันก็จริงๆพี่ใช่ไหมนะมัน
ชนะ
ลุยมันเลย
ลุย
ขานเข้าเป็นตอทั้งหมดเลยแล้วไม่คนดำหนักแถบนี้ไม่มีใครเล่นมันเลยมี
เออ อืม
มีเสียโกงหลานข้าวนะ
ครับครับ
นะคนเดียวที่เล่น
อ
ที่ได้เยอะ
ืมอืมอืมอืม
ว่าต้องเชื่อเชื่อใจมันที่ว่านะคนอื่นไม่มีใครกล้าเล่นนะเขาก็เล่นขานกันหมด
อืม
ชักออกไปชักออกไปไปหลองสามสองเจ็ดสี่
ชนะเฉยเลย เออ
สามรอบมวน
เรียบร้อย โอ้โห
พวกลองนะว่าไงนะ
ครับครับ
บางที่ว่าตั้งใจจะลมมันเนี่ยโอกาสกินมันยากกันแหละ
เออ อืมก็คือประทับไอ้ไฟนั้นประทับใจ
ครับประทับใจตลอดเอาไว้นะที่ว่าต่อไปนะว่าตั้งรับมันมันเนี่ยโดนทุกที
อืมประทับใจมาก ครับ แล้วเราเจอ วัว ลองดังๆไหม คือว่าเขาดังๆมาเนี่ย กลับมาล้มกลับกจะมา
ของเพชรถมเขาก็ดังนะ
เหรอ
เขาว่าเขาไม่มีใครใครก็เขาได้เกินสิบรอบเลย
อ๋อ
แล้วก็มาคนที่สองคนที่สองเขาก็มาข้อแก้แก้แก้ล้างตานะล้างตาเรียกล้างตาอะไรเงี้ย
ครับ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 
ติดหลานชะอำหลังหน้าแฟด
ครับครับ
ตำรวจนั่นแหละ
ครับครับ
ล่อไปเท่าไร แปดสิบสายรอบนะตัวหลองตัวเก่านอกตัวเก่าเหมือนกัน
อืมตัวเดิมอะแค่หางตากันนะ
อ่าแต่แต่แต่ อ่าแต่ขานไม่รู้ก็ไม่ต้องดูกันดู
เออไม่ต้องดูดูสองตัวนี่แหละเอา
อ่าดูแค่สองตัวนี่แหละ
ครับ
ผมก็ลุยมาอีก
เรียบร้อยชนะเหมือนเดิม
เลยผมว่าอย่าเลยนะพี่องค์ไม่ไม่เล่นกันแล้วนะเราก็พอ
<laughs> พอเลิกกันแล้วอย่าอย่าอย่าอะไรต่างต่างแก้มือกันแล้วรู้กันแล้ว
รู้เรื่อง อย่ากันเลย อ่ารู้กันแล้ว
เออ
โทรหาพ่อกัน
อืม แล้วเราตอนแล้วเราตอนไฟสุดท้ายที่เขาเลิกดิ เขาเลิกเพราะหรือว่าเขาอายุเยอะแล้วเลยเพราะ
นะ
อืม
ผมอะเออผมว่าหมา
ดูไม่ไม่ วัวนะ
ครับมันแบบว่าเขามาเล่นเงินกันเยอะ
เขาแกะอ๋อเฮ้ยเราก็หยุดไปเฉยๆ
ผม ครับเลยหยุดว่าถูเขาไม่ไหวสู่เงินไม่ไหวแล้วนะไม่ได้
อื ม อืม
เรามันไม่มีตัวไปสู่เขา
อืม
เขาชักออกมานี่ตรงห้าสี่สามสองแสนหนึ่งสองแสนเนี่ย เราเล่นที่
หยุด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 เล่นวัวลานนี่นานยัง
สี่พันห้าพัน ก็ประมาณห้าปีได้แล้วนะ
ห้าปีเลยมั้ง
ก็ปีห้าห้าห้าเนาะ อันนี้ปีประมาณปีนี้ปีหก หกสี่ก็ประมาณปีห้าแปดห้าเก้าก็เลิกเล่น
น่าประมาณประมาณนั้นนะ
หยุดทั้งคู่
แล้วแล้ว แล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถามเรื่องวัววัวสวยงามวัวประกวดสวยงามเรามีประกวดเรามีวัวตัวเนี้ย ตัวไอ้เหรียญเงิน เหรียญเงินนี่ซื้อมาจากไหน
บ้านบ้านลุงยอดมันนี่เลื่อนครับซื้อมาคู่หนึ่งเลย
คือ อ่า
ผมผมเป็นคนมาซื้อครับก็
เลยซื้อมาจากลุงยอดมณีเลื่อน
อ่าผมคนไปซื้อมาเองสองสองตัว
อ๋อ อ๋อทางที่ไปซื้อมาเองใช่ไหม
ครับ ไปซื้อมาให้พี่โอมเนี่ย
อ๋อ อืมซื้อซื้อมาปีไหน จำได้ไหม
ปีนั้น
ปีปีนั้นปี
จะหาเจ็ดแล้วมั้ง
นะอาจจะอยู่ประมาณนั้น
อ๋อห้าเจ็ดเขาเขาโตเขาโต
ซื้อซื้อแล้วมาเทียมไทยวัดภูภูบางเข็มเลยครับ
อืมตอนตอนนั้นเขาเขาโตไหมตอนนั้น
เป็นหัวรุ่นรุ่นเต็มนุ่มครับ
อ๋อเต็มหนุ่มเลยนะ
ครับ
อืม
จวงไอ้ไอ้กร
ซื้อมาสองตัวพร้อมกันเลยมาอืมเพื่อมาประกวดนั่นนะหรือตั้งตั้งตั้งใจเอามาทำอะไรตอนนั้นตั้งใจ
ก็เดี๋ยวจะ ครับ มามามา เตรียมเกียนเตรียมไทยครับ
เตรียมเตรียมเตรียมไทย
เอาเอามาเทียมเกวียนเทียมไถเทียมอะไรพวกเนี้ยไปประกวดพวกเนี้ยนะ
เตรียมไทย ครับ วัวสวยงามมันเตรียมตัวสวยงามมันนะ
เออเออ อืมตั้งใจ
อย่างที่แรกยังไม่ได้คิดเล่นประกวดหรอก
อ๋อคิดมาเรื่องเทียมไถเทียมเทียมเกวียนสวยงาม
ผมผมผมเล่นอยู่ก่อนนะครับหัวประกวดนะ
เจ้านี่ก็เล่นอยู่ก่อนเขามาชวน
อ๋อ เจ้านี่เล่นเทียมไถเทียมเกวียนก่อน
อ่าห
หัวประกวดเนี่ยผัมเล่นมา
วประกวด
อ๋ออยู่สายประกวดเลย
อ่า
สิบเท่าไหร่ปีแล้วครับ
อื
เขาก็
ม
ตั้ง
มาชวนไปเล่นด้วยไง
อืมอ๋อโอเคก็เลยเป็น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 ที่มาของมาเริ่มเล่นก็คือ ไปเล่นด้วยกันนะตอนเนี้ยอ๋อคนนี้เขามีความชำนาญกว่าก็เลยเอาไปทีมด้วยกันเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่
อ่า ครับ
ครับ
ถามพี่นี่ เริ่มเล่นวัวสวยงามตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่อยู่มสองมสามนะครับอายุสิบสามสิบสี่ครับ
เคยเคยเล่นวัวลานไหม
เคยครับเล่นดูครับหัวหลานนะ
ตอน ตอนนี้ตอนนี้เล่นอยู่ไหมวัวลาน
เปล่าครับพ่อพี่องค์หยุดผมก็หยุดครับมาเล่นวิวด้วยกัน
อ๋อหยุดพร้อมกันเลยอ๋อตอนนั้นก็เล่นด้วยกัน
ครับมาเล่นด้วยกัน
อ๋อผมคิดว่า
ความผูกพันจะมาเรื่องหัวเทียมเกียนหัวเทียมไทยครับที่ว่ามารู้จักกันมาสนิทกันนะ
เออ เออตอนตอนที่เล่นตอนนึกยังไงถึงชอบวัวด้านนี้วัวเทียมไถสวยงามวัว
ก็พี่ชายตาน้อยอะครับเขาเป็นที่เป็นโฆษกหัวหลานนะ
อืม ครับครับ
ก็เล่นหัวไซโยงมาขอพี่เล็กหัวดอนนะครับไปซื้อมาที่แรกเลยหัวหกพันห้าเจ็ดพันแปดพันอะไรนะ
อืม อืม
ก็มีชื่อมาตัวแรกก็คือ
อืม
ไอ้ เขียวแล้ว ก็ออกไปก็ติดที่หนึ่งมั่งอะไรมั่งนะก็มีใจชอบมาตลอดแล้วครับ
อืม อืม
มาเย็นอีแพ้แพ้หวาตัวคายไปแสนซี่ครับ
แล้ว
ครับ
วัววัววัวเราใช่ไหม
อ่าวัว จะน้อยครับแต่ว่าผมก็เลี้ยง
โอ้แต่น้อยทีมงานด้วยกัน
อ่าครับ
อ๋อ
ก็มีหลายตัวครับเด่นชัยมั่งแล้วก็
อืม
ไอ้ดอกเลิฟ
พวก พวกนี้ก็คือได้รางวัลหมดเลย
ที่ว่าเล่นๆครับ
อ๋อ อืม แล้วแล้วเล่นตอนนี้เรามีวัวของตัวเองไหมพี่
มีครับ
มีมีวัวสวยงามนี่นะ
ครับ
เออชื่ออะไรบ้างตอนนี้
ก็เมื่อปีที่แล้วก็มีจุดนางฟ้าครับไอ้ มงคลสาครครับที่ว่าได้ลูกวัวมาสามตัวนะ
โอ้
จำผิด
โหไปไปไปประกวดที่ไหน
ก็ได้
สนามไหน
น้องปลาไหลสองตัวครับ
หนองปลาไหลได้สองตัว
อ่าแล้วก็พี่เล็กวัวดอนหนึ่งตัวครับ
โอ้
เข้าชิงนะ
ครับครับครับ
ประเภท ตรงนี้จิว ก็ตัวผู้จิวครับ
อืม อืมแล้วแล้ว
คือนั้นที่ว่ากำนันอรุณไปจัดวัดไอ้วัดหนองปลาไหลครับ
อ๋อนายรุนวลจัดใช่ไหม
ครับ
อืม เออแล้วแล้ว แล้วไอ้ไอ้เล่นวัวสวยงามเนี่ย เรามีเหล่ามีอะไรของตัวเองไหม
มันต้องมีสายเลือดมั้งครับถึงจะ
ที่ที่บ้านมีไหมที่บ้านของพี่
มีครับ
มีมีมี มีมีพ่อพันธุ์
มีครับเด่นชัยเป็นพ่อพันธุ์อยู่แล้วก็แม่ของแพรวาก็ชื่อตั๊กครับก็
อื ม
ก็ให้ลูกหมาโยงได้ตลอดเหมือนกันนะครับ
อ๋อเหรอ
แต่ผมมันส่วนใหญ่เราจะจะเทียมเกียนสวยงามครับเกียนเล็ก
ครับ
ไม่เคยฟัง
อ๋อใช้ใช้วัวเล็กใช่ไหม
ๆครับ
อืม
หัวเล็ก
อืม
เลยผมมาตั้งเป็นที่แรกขึ้นชื่อจ้าน้อยครับช่องอยู่แล้วก็มามาเล่นวัวเทียมเกียนแล้วมาเป็นทีมงานสามัคคีวัวเทียม
ตอนนี้ชื่อทีมงานอะไร
สามัคคีวัวเทียม
สาวกีวัวเทียม
ครับ
อ๋อมี คือเราเราเป็นหัวหน้าทีม อ๋อพี่จะเป็นหัวหน้าทีมมั้งเนี่ย
ก็ตั้งให้เขาเป็นแล้วว่านะคนรู้
อ๋อ มีมีเออมีมีกี่คน
ผมมีพี่น้องสามคนครับ
ใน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 สายงานเดียวกันเนี่ย
ฝ่ายงานเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
มีมีชะอำ
ทีมกี่คน
วิชอำปะคม
ปกคม
อาคม
ชะอำ
ชะอำแล้วก็น้องตะพด
หนองตะพด
ครับแล้วก็ มีน้องสลาแล้วก็ หลายเจ้าครับที่เล่นเล่นกันอยู่
บางสลุ
อื
บางอ่า
อ่าน้องบางสลุนี่
ม อืม
แล้วก็
ก็อยู่ด้วยกันนะนะชุดสายทีม
ครับครับที่
ชุด
งานเดียวกัน
ที่ทีมทีมไอ้สามัคคีสาสามัคคีเทียมเกวียนเนี่ยนะ
ชุดหัวเทียมเกียนแล้วครับ ครับ
ครับ
อืมมีประมาณสี่ห้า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 ชุดเลยเนาะ
ขวาครับ
ห้าควายก็
ครับ
รถรถคนไปไปทีมงานหนึ่งอะเมื่อชุดหนึ่งอะหนึ่งขัน
อืม เออ
สิบขันแล้วครับไปทิ้งอะ
อ๋ออ๋อก็คือสิบสิบสิบ
งานงานงาน
งานเนี้ยต่องานนะนะ
ชุดอะ ต่องานนะเออ
ต่องานผม
ชุดของเราอะนะ
ติดแหลงเป็นสิบตัวแล้วครับ
เออครับครับ โอ้เนาะ
แล้ว
ก็คือไปทุกรุ่นเลยที่จะประกวด
ครับทุกรุ่น
ตั้งกันเล่นหมาผมจัดผมเดียว
อ๋อตั้งแต่วัวเล็กอะไรพวกเนี้ย วัวเล็กคู่โลเวกเมียกับว่าครับจนถึง
อ่าหัวเล็ก แล้วก็พ่อหัวอะไรนั่นนะ
พ่อวัวจนวัวลานอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ครับ
เออ ก็คือเราเตรียมไปแข่งทุกทุกรุ่นเลยนะอ๋อถือว่า
อยู่บ้านนู้นบ้านนี้ก็แบบแบ่งๆกันไปเลี้ยงนะ
อ๋อแล้วถ้าใครมีวัวก็ไปทีมเดียวกัน
อ่า ครับ
อื
ไปลงร่วมกัน
มโอ้เนาะ ก็ถือว่าเป็นเป็นทีม
แพ้ชนะเล่นตามเกมครับผม
อืมใช่ใช่แล้วแล้วแล้ว ผลการประกวดในในทีมสามัคคีวัวเทียมเนี่ยได้ได้รางวัลชนะเลิศเยอะไหม
ก็ไม่ตั้งแต่ เรียนเงินนี่เป็นหัวใหญ่นี่ก็ยังยังไม่แพ้ใครแล้วครับ
เหรอ
ครับ
อืม ตอนซื้อมานะเอามาเริ่มประกวดครั้งแรกไอ้วัวเหรียญเงินนี่ประกวดสนามไหน
ที่ไหนวัดหนองหว่ามั้ง
ลองว่า
วัดหนองหว่าครับเป็นลงลงวัวกลาง
ได้ได้ชนะเลิศไหม
นะ
ได้ที่สามครับวันนั้น
ได้ที่สาม
ได้มาแล้วอ่าไปเทียมก่อนไปเทียมไทยไปเทียมไทยก่อนครับ
อืม ไปเตรียมก่อน เตรียมสายก่อนแล้วก็ไปประกวดวัว
ครับเขาชักเขามีงานวัวเทียมไทยด้วยไง
ก็เลยชักไปเลย
เลยเขามีมาประกวดชักประกวดวัวเล่นสนุกสนุกเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้สามแรกใช่ไหม
และตามแรกเลยครับ
อ่าก็ได้ที่สามมา
ครับ
อ๋ออืม อืมแล้วแล้วรางวัลที่อยู่ตรงเนี้ย รางวัล อ่าถ้วยรางวัลชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะปี ประกวดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกสาม สนาม
ไซโล
ไซโล ปากท่อราชบุรี
ครับ
อืมตัวนี้ก็ได้รางวัลชนะเลิศมาเลยเนาะ
ครับ
ครับ
อืม ปีหกสามแล้วจากนั้นก็อันนี้อันนี้ปีไหนเนี่ย ที่
ทหารนี่น่าจะ
ทหารน้อยวัดทหารน้อย
ปีเดียวกันแล้วมั้งเนี่ยอาจจะทีหลัง
คน คนละปีมันมีสองปีอยู่
คนละปีนะ อ่ามันมีสองถ้วยนะทหารมีสองถ้วย
ก็คือใกล้เคียงกันแล้วเนาะปีหกไหนปีหก
ครับ อาจจะหกหกสี่หกสามได้หกสอง
หกสองหกสาม
หกสองเนี่ยเป็นย้อนไปอีกเนาะเนี่ยเป็นหกสอง
อ่าหกสองอ่าครับ
อืม
เพราะว่ามันทิ้งเที่ยงกันแล้วเนี่ย
ก็คือรางวัลชนะเลิศหมดเลยพวกเนี้ย
ครับ
อืมแล้วแล้วเงินรางวัลเขาให้ให้ยังไง
ส่วนใหญ่จะเป็นแหวน
เป็นแหวนทองครับ
เป็นแหวนทอง อืม
มีงานที่ว่าได้ รางวัลใหญ่ที่ว่าใหญ่สุดก็คืองานอสวาน ได้ตู้เย็นมา
อืม ครับครับโอ้
ลูกหนึ่ง ประมาณน่าจะประมาณห้าปีแล้วตั้งใจอยู่เลย
มันยังใช้อยู่
ครับเพิ่งเอามาใช้วันนี้แหละ
ครับครับครับ
เก็บไปสองสามปีแล้วก็นะได้มา
อืมแล้วแล้วไอ้อย่างอย่างเหรียญเงินเนี่ยเขาจะประกวดได้ถึงอายุเท่าไหร่วัววัววัวลานรุ่นใหญ่เนี่ยอายุถึงเท่าไหร่
ได้เรื่อยแล้วครับ
โอ้ได้เรื่อย
เพราะหัวมันไม่ได้ใช้กำลัง
ๆอืม
เพียงแต่ว่าเราต้องทำสีผิวให้มันสดใสสวยงามให้มัน ว่าง่ายก็ให้มันให้มัน
ให้มันสด
อยากให้สดอะแค่นั้น
ให้สดให้สวย
ครับ
เออ ถ้ามัน ไม่ไหวก็คือเขาสุขภาพเขาไม่ดีเขาป่วย
อ่า
อย่างเดียวเป็นอย่างเดียวที่จะประกวดไม่ได้เนาะ
ครับ ครับไม่พร้อมนะ
อ๋อเออของ
ตอนนี้เขาก็กำลังเต็มนมแล้วครับ
เนี่ยจะเหมือนอายุเขาเท่าไหร่ตอนนี้ ประมาณเท่าไหร่
เจ็ดแปดปี
น่าจะประมาณนั้น
แปด
เจ็ดเจ็ดแปดปีก็ก็ก็รู้อีกนานเนาะเอออีกนานอีก
ปี
พูดถึงว่า
นาน
วัวก็ประมาณยี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
ว่า
เอออายุไขก็เนาะ
ครับ
เออก็ประกวดได้นะอีกนานนะ เออแล้วคู่เขาที่ขายไปในชื่ออะไรคู่เขา
ไอ้ไอ้ประดูมังกร
ดูมังกรอ๋อเนาะเหมือนกันเลยใช่ไหม
มันเตี้ยฟ้าครับแล้วก็ไม่ไปซื้อมาอีกตัวก็มันเตี้ยฟ้าเลยพี่องค์ไทย
อ๋อเตี้ยกว่าตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อ๋อถ้าเตี้ยกว่ามันเทียมไม่สวยเออใช่ตรงตรงตรงรุ่นเดียวกันเลยตรงความสูงอะไรพอกันอะเนาะ
ไม่สวย แล้ว ครับ
ครับ
อืม
สีสันไหนกันนะหัวเทียม
อืมใช่ใช่สีเหมือนกันไม่ไม่เพี้ยนอะไรพวกนี้นะ
ครับ
เวลา เวไอ้ไอ้ กติกาเขาประกวดอยากถามเรื่องกติกาพอจำกติกาได้ไหมอย่าเรื่องที่
ได้
อย่างเงี้ยแล้วแล้วกติกาเขาเป็นไงพวกเอาเอาเอารุ่นนี้กันวัวลานรุ่น วัวลานพันธุ์ไทยรุ่นใหญ่เนี่ย วัวใหญ่เนี่ยกติกาเขาเป็นไง
ก็
เรื่องประกวดเรื่องความ
ตัวที่ยืนสวยงามมันยืนมีสง่า เขาวงเขาตั้งครับ
อืมอืมอืม
มีนอกฟันฟันอยู่ที่
อืมเขาเขาดูกี่จุด
อย่างแรกก็ดูหน้าตาก่อนแล้วนะ
เนี่ยดูรูปหน้า
สีสีสีครับแล้วก็ฟัน
สีนี่ต้องเหมือนกัน สีทั้งตัวต้องเป็นสีเดียวกัน
สีนี่ต้องสีเดียวครับแล้วแต่
อย่างอย่าง
แล้วแต่ละงานเลยครับ
สีไหนก็ได้แต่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 ให้มันด่างอย่างอย่างอย่างที่เรียกเรียกสีอะไรเนี่ย
สีขมิ้นครับ
สีขมิ้นต้องไม่มีด่างต้องเป็นสีเดียวทั้งหมดเลยแต่ถ้ามีด่างจุด ก็ไม่ได้
บางมันมันอยู่ที่กรรมการ
แล้วแต่ครับแล้วแต่สนามกรรมการเขาจะชอบวัวด่างหรือวัวสีเดียว
บางการบางละบางอันอ่า กรรมการบางอันเขาก็ชอบหัวดาเขาก็
เออ
เขาก็ให้ตามตามนั้น
อืม
แล้วก็กรรมการยืนยางมีสง่าไม่มีสง่านะ
ครับ เอ่อการยืน
ครับ
จะเป็นวัวยืนหรือว่าวัว เล่นเชือกครับแล้วแต่กรรมการเขาจะ
ครับ
เขาจะดูนะครับว่า
เขาจะดู
เขาจะชอบแบบไหน
อ่า
อื ม
อยู่ที่กรรมการแหละว่าง่ายๆแต่การบริการเนี่ยมันไม่คงที่เหมือนกัน
อืม ก็ถือว่าเป็นวัวที่ สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับเหรียญเงิน กับรุ่นไอ้เหลืองบิ๊กไบค์นี่คนละรุ่นใช่ไหม
บิ๊กไบค์มันพ่อพันธุ์ครับ
เป็น มันอยู่สายพอครับ
เป็นพ่อพันธุ์เออเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ไอ้นี่เป็นวัวลาน วัวลานสวยงาม เอาครับนี่คือประวัติการเล่นวัวลานของ ทีมงานสามัคคีวัวเทียมเนาะ
หัวเทียมครับ
อ่าทีมเกียร์ของจังหวัดเพชรบุรีอีกทีมหนึ่ง ครับซึ่งมีวัวในในทีมงานนี่ก็ประมาณสี่ห้าชุดเนาะเออเป็นสิบชุดเนาะ
เป็นครับ
ครับเป็น
เป็นสิบชุดเนาะ
ที่เล่นอยู่ด้วยกัน
ที่เล่นเหมือนกันที่อยู่ในทีมสามัคคีเตรียมเตรียมเกวียนนะ
ครับ
ครับ
ประมาณสิบชุด
ไปเย็นเขาย้อยอะนะ
อ่า
มันก็ป่องมั่งอะไรมั่งมี
ก็มีหลายชุดด้วยกันครับ ก็ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ได้มานั่งคุยกับทั้งสองท่านนะครับ มาคุยเรื่องวัวสวยงาม อ่าเดี๋ยวจะพา ท่านไปดูวัวนะครับ วัวอ่าเหรียญเงินแล้วก็เดี๋ยวพาไปชม วัวลานที่เป็น อ่าที่เขาก็เสียไปแล้วของของโอ่งนะชื่อลูกเพชรนะนะครับอ่ะ ไปชมด้วยกันครับ อ่ะ อ่าเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับนี่ก็คือ อ่า
เรียนเงินครับ
เหรียญเงินนะครับ
จุด
อ่ะดึงวัวเข้ามานี่ได้ไหม
จับจับหัวไว้ก่อนนะพี่
วัว
เห็นไหมเออ ออกทีวีเออทำตา
อ่านี่นะครับ เหรียญเงินนะครับวัว สวยงามเอ้ยเป็นเป็นวัว เป็นวัวรุ่นไหนนะรุ่นประกวดรุ่นไหนนะ
วัวลานใหญ่ครับ
เป็นวัวลานใหญ่
ครับ
ครับตัวนี้อายุเขาประมาณแปดแปดขวบเนาะ
ครับน่าจะประมาณนั้น
นะครับก็ก็ก็ ก็จะประกวดได้อีกหลายปีเนาะ
ครับยังได้หลายปี
อืม นะครับ ผลงานก็คือหลายสนามด้วยกัน เขาเขาแข่งมาประมาณกี่สนาม
น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าสนามแล้วนะ
ยี่สิบกว่าแล้วครับ
ยี่สิบกว่าก็ชนะประมาณกี่สนาม
ครับ ชนะน่าจะประมาณสิบ
สิบห้าแล้วยัง
สิบเก้าได้ได้แน่มัน
สิบห้า
อ่า
มันมันที่ที่ที่สามก็ที่สองต้องห้องขังกันนอกนั้นที่หนึ่งตลอด
อ๋อเหรอ
ครับ
มีแพ้โพนพเก้า
แพ้โพนพเก้า
อ่า
ครับ
แล้ววัวที่ไหนวัวโพนพเก้า
ว่าปีสวงนครธมครับ
อ่า
อ๋อนครถม
ครับ
นครชัยศรี
อืมนครชัยศรีแพ้นะตัวตัวนั้นนะแพ้ปีไหนจำได้ไหม
แพ้ตอนสมัยเป็นหัวกลางครับ
วัววัวกลางอ๋อแต่พอเป็นวัวลานรุ่นใหญ่นี่ก็ยังยังไม่แพ้เลย
อ่า ยังวัยรุ่นรุ่นอ่ะ ยังก็ยังไม่เขาก็ไม่ได้ออกมาเล่นเลยตัวนั้นนะนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีตัวอื่นมาแค่แข่งกัน
อืม โอเคโอเคนี่คือเป็นสายพันธุ์ตา
ยอดมันนี้เลื่อนครับ
ของลุงยอดมณีเลื่อนนะครับเขาย้อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตื่นเจ้าของอ่ะนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูโบราณกัน อ่าเดี๋ยวไปชมวัวลานครับซึ่งก็คือลูกเพชรซึ่งตัวนี้อ่าโอ่งเขาเลี้ยงไว้ อ่า ก็คือเลี้ยงไว้ให้เขา จนจนจนเขาเสียเนาะ นะตัวนี้นะครับ นี่นะครับคือวัวลานของ โอ่งครับ อ่ะผลงานก็ให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่ง
ก็ ก็พอใช้ได้ครับไม่ใช่ว่าเป็นขนาดเก่งนะ
ครับอืม
เป็นหัวเหนียวแน่นฮะ
เหนียวแน่นดี
อืม
ใจดีว่าง่ายเป็นถ้าเป็นคนก็
ครับ
ใจดำดี
อืมเขาอยู่กับเรานี่เล่นวิ่งประมาณกี่สนาม
อุ๊ยน่าจะเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเนาะ
ครับ
อ๋ออยู่จนตั้งแต่ตั้งแต่สามสี่ตั้งแต่ห้าขวบมาเลยใช่ไหม
เข้าเข้าแค่นี้
อ่าประมาณ
ตั้งแต่อ๋อประมาณห้าขวบอะเนาะ
ประมาณนั้นแหละ ประมาณห้าขวบประมาณนั้นอยู่มา
อ๋อวิ่งเป็นสิบวิ่งวิ่งกันเป็นสิบปีอะเนาะ
ครับ
โอ้ อืม
เพราะว่าไปเจอไอ้ขานที่นานๆก็ไม่มีใครพูดกับผมก็ต้องพูดมันแหละเพราะว่าเราเป็นนายพวงว่างั้นนะลูกสาวเป็นนายพวงว่างั้นแหละ
อืม อ่า สนามใหญ่ๆนี่ที่ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่ที่สนามไหนนะที่เรา
อ่า ก็มีที่ว่าเจอหนักๆก็มีเจอหลานเขาลันถม
เมื่อกี้เนี่ย เขาลั่นทม
เจอการทีมงานนายกตุ้ม
อ๋อเออ
สามกระถาย
ครับครับครับ
นั่นแหละที่ว่าโหดหน่อยแล้วก็มาเจอกาเสียถอมสมอลก
ครับครับ
ในวัดหนองสารานี่กาหน้าแพทย์ชะอำ
อืมที่ที่ สนามที่เด่นๆหน่อยนะ
ครับ
อืมก็
ที่ว่านั่น
อืมอืม นี่นะครับคือวัวลานของ
ขนยังยาวอยู่เลย
อ่า โอ่งนะครับ
ยังอยู่ได้อีกนานนะ
ลูกเพชร จำ